ทุกคนวันนี้เรามาดูแปลงพริกนะคะ ปลูกในโรงเรือนนะคะ จะเป็นมุ้งแบบนี้นะ อ่ะ เป็นแปลงเล็กๆ ตั้งใจปลูกไว้กินเองนะคะ ทำแปลงเล็กๆ แบบนี้นะ คือการทำเกษตรเนาะ เขาเรียกว่าเราก็มันเหมือนวาดรูปศิลปะนั่นแหละ เราจะออกแบบอะไรยังไงก็ได้เนาะ ขอให้เขาแบบสวยงามเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงเล็กๆสองแปลงนะ มันจะมีร่องตรงกลาง ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ใบไผ่มันคลุมอยู่ คือมันมีช่วงก่อนคือแบบสี่สิบกว่าองศาทุกคนร้อนมาก คือแบบหน้าดินแห้งเลยรถก็เลยเอาใบไผ่มาคลุมไว้นะคะ เก็บความชุ่มชื้นให้น้องเนาะ รถก็ไม่มีฟางนะคะ เราก็ใช้ใบไผ่แบบนี้เลย ตรงนี้จะปลูกผักชี ซึ่งผักชีนั้นน่าจะไม่ ไม่ ไม่ได้ประสิทธิภาพไม่มี คือไม่ใช่กล้าพันธุ์ที่ดีอ่ะ คือหว่านไปแล้วนะมันไม่ออก คือมัน คือรถไม่ได้ไปซื้อแบบที่เขาสำหรับ อ่า กล้าพันธุ์จริงอ่ะ รถเอาจากที่มันอยู่ในถุงอ่ะ มันน่าจะเก่าแล้วมันก็ไม่ออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวรถจะไปซื้อมาใหม่เนาะ ต้นพริกก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ ก็จะพยายามปลูกแบบปลอดสารพิษนะ เราก็จะพยายามใช้อะไรที่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ